ดูข่าวบันเทิงของเราดีกว่านะคะ ข่าวแรกจะพาไปดูซีรีส์ยูริที่กำลังอยู่ในกระแสตอนนี้
อ๋อ
นั่นก็คือเรื่องพี่ว้ากคะรักหนูได้ไหมนะคะ
ค่ะ แน
จะพาไปฟังเสียงสัมภาษณ์นะคะของน้องอันดาแล้วก็ลูกแก้วค่ะเห็นบอกว่ามันเดินทางมาแบบถึง
่ อืม
อี พี ที่เจ็ดที่แปดแล้ว
ไกลเข้มข้นแล้ว
มันมีเรื่องราวความรักความเข้มข้นหวานขมมีเศร้ามีตึงแต่ว่าเหตุการณ์เนี่ย
จริง อื ม
อี พี ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
จะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า อย่ารอช้าใครที่เป็นแฟนคลับไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจากซีรีส์เรื่องพี่วาคารักหนูได้ไหม
พี่วาคะรักหนูได้ไหม
อันดาค่ะรับบทเป็นมะนาว
ลูกแก้วค่ะรับบทเป็นพี่เกียวซ่า ก็ผ่าน อี พี เจ็ด มาแล้วนะคะกระแสตอบรับดีมาก
ดีมาก ก็ ก็มันก็มีหวานปีบ้างเอ้ยหวานปี
ฮะ ผสมกันเลย
ใช
ต้องบอกว่าซีรีส์เราคือครบรสแล้วก็เข้มข้นมากๆนะคะ
่
อย่าง อี พี เจ็ด เนี่ยก็ทั้งหวานทั้งปี
ทั้งขม
ทั้งขม ทั้งฟิน
เออ จริง
ทั้งบางคนหัวร้อน
ใช่ มีแบบสนุกด้วย
อืมเศร้าก็มีอืม
อืมเขาก็ตึงๆอยู่
ใช่ เพราะฉะนั้นก็คืนนี้ อี พี แปด ค่ะ
เรายังจะตึงได้กว่านั้นอีกไหม มันจะยังไงนะ
แต่ที่แน่ๆคือมีเซอร์ไพรส์ มีเซอร์ไพรส์ทุก
ใช่ค่ะ
อี พี
ใช่
คาดเดาไม่ได้ด้วย
ดูจากหน้าพี่เกียวที่เปิดประตูมาตกใจ เขาจะเจออะไรนะ
อย่างนี้เลยเบอร์ใหญ่มาก
ใช่
หลายร้อยหลายพันอารมณ์
เขาเรียกว่าหักมุมได้ตลอดอ่า
ใช่ เพราะว่ามีตัวละครหลายตัวมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบตัวแปรตัวเพื่อนตัวน้อง
ใช่
อืม ก็ฝากดู อี พี แปด คืนนี้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าเข้มข้นไม่ผิดหวังถ้า
เข้มข้น อืม
พลาดถ้าถ้าเขาเรียกว่า
ถ้ากระพริบตาปุ๊บเว้ย
พลาด
ก็เราก็ยังมีกิจกรรมที่เราจะไปร่วมดู Final อี พี กับแฟนๆ นะคะ
ใช่ ซึ่งกิจกรรมนี้พิเศษมากๆเลยคือเราจะได้ดู อี พี สิบ ไปพร้อมกันในวันที่ สิบ มกราคมนะคะและ
ใช่พร้อมกับนักแสดงจากซีรีส์
พี่วาคารักหนูได้ไหมทุกคนเลยแล้วก็ยังมีกิจกรรมมากมายด้วยพี่อันดา
เฮ้ย โอ้ย อย่างนี้พลาดไม่ได้แล้วหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ค่ะ
งั้นเราต้องมาเจอกันแล้วแหละวันที่สิบ
อืม มาเจอกันนะคะทุกคน ติดตามช่องทางได้ที่ Official Star Hunter Entertainment ค่ะ
ใช่ มาเจอกันนะครับ น่าสนใจ หรือว่าจะลองใส่ช็อปกันมาทั้งโรงหนังเลยอะโอ้ย
หรือว่าจะใส่ชุดตอนมหาลัยของแต่ละคณะ
ก็น่าสนใจอีกเหมือนกันโอ้ย
น่าสนใจ
หรือเราต้องใส่แว่นเป็นพี่เกียวซ่าทุกคน
เฮ้ยแต่ไม่ว่าใส่อันไหนนะคะ
เฮ้ย
พวกเราก็รอดูแล้วก็ชอบหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แค่มาเจอพวกเรา พวกเราก็
อืม
ตื้นตันแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจมากๆแล้วนะคะ
จริง
ต้องบอกเลยว่า อี พี สิบ ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ
นอกจากเตรียมเตรียมตัวแต่งตัวแล้วยังต้องเตรียมใจนะคะ ต้องเตรียมทิชชงทิชชู่หรือเปล่า
คาดเดาไม่ได้เลยค่ะ แต่ขอสปอยว่ายิ่งใหญ่อลังการแน่นอน
จริงค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบค่ะ พวกหนูก็จะตั้งตาตั้งใจตั้งตัวรอดู react จากทุกคนนะคะพวกหนู
ก็ อยากรอรอดูรอยยิ้มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มแบบตื้นตันใจหรือรอยยิ้มแบบ ฟินจิกหมอน
อืมอาจจะฟินกว่าก็ได้นะคะ
โอ้โห ก็เป็นได้ค่ะ
ก็เป็นได้
ใช่
ก็วันที่ สิบ มกราคมนี้นะคะ มาดู Final EP กับพวกเรานักแสดงจากพี่ว้าคะรักหนูได้ไหม แล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดของบัตรได้ทาง
Official Star Hunter ค่ะ
มาเจอกันเยอะๆนะคะ
รอดูเลยน้องน่ารักเนาะเคมีเคใจมันได้มากเลย
ใช่ค่ะ อี พี สิบ อันนี้เขาบอกว่าพิเศษเตรียมกระดาษทิชชู่นะ
ทำไม
เผื่อร้องห่มร้องไห้ อี พี นี้ไม่ธรรมดา
ว่าแอร์เป็นหวัด
เป็นหวัดนะฮะซึ่งต้องบอกว่า อี พี สิบ ค่ะคุณผู้ชมขาฝากด้วยเลยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะเขาบอกว่ามีความพิเศษรวมไปถึงดารานักแสดงค่ะ ไปร่วมใกล้ชิดกับแฟนคลับด้วยนะฮะก็ฝากด้วยพี่วักคะ รักหนูได้ไหมเออ
ว่าฝ่าหัวใจมากเลย
นี่ไปต่อไปกันเลยต่อดีกว่าค่ะกับภาพยนตร์เรื่องสุดพิเศษมากๆภูมิใจนำเสนอมากๆนะคะภาพยนตร์ชื่อสั้นๆ
ว่า
หม่อม
หม่อม
วันนี้ทีมงานของเราค่ะคุณผู้ชมค่ะไปสัมภาษณ์เหล่าดารานักแสดงในเรื่องกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะไม่ว่าจะเป็นคุณเออัญชลีนะคะรับบทเป็นหม่อมสลักจิต
หม่อมสลักจิต
หม่อมสลักจิตค่ะเป็นผู้หญิงที่เจ้าระเบียบประจำบ้าน คุณพิมพ์ลัดกมลเนี่ยนะคะรับบทเป็นสาวแรงประจำกลุ่ม
ค่ะ
มิวสดานันเนี่ยนะคะรับบทเป็นสาวปากเก่ง
ไม่สู้คน
ไม่สู้คนนี่คุณเจจตุพรนะคะรับบทเป็นวายเนี่ยนะคะก็คือเป็นหนุ่มใสๆน่ารักน่ารักคุณเอิร์ธค่ะรับบทเป็นไอซ์นะผู้นำของกลุ่มที่มีความขี้ระแวงอยู่และคนสุดท้ายค่ะแน็กนะคะรับบทเป็นโนบเป็นคนจริงจังมากๆแต่ละคนเนี่ยเขาบอก character แบบชัดเจนมากๆและน่าดูขนาดไหนอ่ะฟังจากปากนักแสดงเรื่องหม่อมกันค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เออัญชลีสายสุนทรนะคะรับบทเป็นหม่อมสลักจิตค่ะเป็นผู้หญิงเจ้าระเบียบประจำบ้านค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อพิมพ์รัตน์กมลปิ่นรสกรติค่ะในเรื่องรับบทเป็นมีนค่ะก็จะเป็น ผู้หญิงแรงๆค่ะประจำกลุ่ม
สวัสดีค่ะมิวสดานันทิพย์จันทร์ค่ะรับบทเป็นปันค่ะก็จะเป็นคนปากเก่งแต่ว่าไม่สู้คนค่ะ
สวัสดีครับผมเจครับจากพรดวงไรครับผมรับบทเป็นวายครับ ก็ character ก็เป็นคนรักเพื่อนแล้วก็ใสๆครับ
สวัสดีครับชื่อเอิร์ธนะครับผมนวภูมินฤนาถดำรงครับผมรับบทเป็นไอซ์นะครับสำหรับตัวละครในไอซ์เนี่ยก็จะมีความเป็นผู้นำนะฮะแล้วก็ดูเหมือนจะสุขุมเยือกเย็นแต่ว่ามีความ ขี้ระแวงหลายๆอย่างนะครับผม
สวัสดีครับแน็กณัฐวัฒน์เจริญสุขครับ รับบทเป็นนบครับ เป็นคนจริงจังครับ
คือว่าโหดของพี่บทค่อนข้างโหดค่ะโหดตั้งแต่วันแรกเลยตั้งแต่ซ้อมเลยเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนธรรมดาเนาะ เราเป็นปีศาจและยังเป็นปีศาจชั้นสูงอีกก็เลยจะมีความแบบว่า เก็บกดกดดันและต้องอาละวาดมากกว่าคนปกตินิดนึงแล้วก็ต้องเอาเด็กๆพวกนี้ให้อยู่เพราะฉะนั้นก็เลยต้องแบบว่าแผลงฤทธิ์เยอะกว่าคนอื่นนิดหน่อยค่ะถ่ายวันแรกเสร็จก็ป่วยเลยค่ะอันนั้น
ก็ในเรื่องก็จะ โหดๆนิดนึงการถ่ายทำ ค่ะก็ทุกคนแต่ทุกคนก็คือ enjoy สนุกมากอะไรเงี้ยหลังกล้องแต่พอ
Enjoy ครับผม
<laughs> อะไร
จอยจัดเลยครับพี่
แต่พอ action ก็คือเดือด
หนูอะเป็นคนภายนอกอาจจะดูแบบ fierce fierce แรงๆก็จริงแต่ว่า
เบียร์ซะด้วย
แต่ว่าจริงๆแล้วว่าหนูไม่สู้คนเลยค่ะไม่สู้ผีด้วยค่ะกลัวมาก
โอ้ใครจะสู้อะผีอะ
ใช่ก็เก็บอาการไปง่ายค่ะแต่จริงๆแล้วกลัวมาก ค่ะค่ะสำหรับหนูไม่เจอค่ะดีแล้ว
มีใครเคยเจอเหตุการณ์
<laughs> มีใครเจอไหม
มันไม่ไม่ชัวร์แต่ว่าก็มันจะมีอยู่วันหนึ่งน่าจะเป็นซีนแรกที่ถ่ายคู่กับอ่าพี่เอนะครับก็วันนั้นพอกลับไปปั๊บรู้สึกว่าตอนประมาณตีสองตีสามรู้สึกว่ามีคนเดินอยู่รอบห้องที่ที่โรงแรมใช่แต่ว่าตอนนี้ก็คือก็คือนอนกับนักแสดงด้วยกันก็เลยแบบเออไม่ค่อยกลัวแต่ถ้านอนคนเดียวก็คงแบบแต่คือลุกขึ้นมาดูว่าเอ้ย เสียงอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คงคิดว่าแบบอาจจะเป็นทีมงานหรือว่าเป็นแบบคนที่เขาดูโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยครับผมเดินรอบๆโรงแรมก็แบบตอนเช้าก็เล่าให้ผู้กำกับฟังผู้กำกับก็อ๋อไม่มีอะไรหรอกพี่อาจจะเดินเองก็ได้ <laughs> อะไรอย่างงี้ครับผม
ไม่ใช่ใช่จริงๆแล้วบ้านที่เราไปถ่ายอะดูน่ากลัวแต่มันไม่น่ากลัวเลยที่น่ากลัวคือที่พักเราค่ะน่ากลัวมากค่ะ
สำหรับพิมพ์พิมพ์ว่ามันต่างตรงที่แบบมันไม่ใช่แค่แบบเออกลัวผีอะไรแค่นั้นแต่มันคือมันเอามันอ้างอิงมาจากคนที่เป็นโรคกลัวอะไรบางอย่างนั้นอย่างนั้นด้วยเล่นกับผิวหนัง texture อะไรอย่างเงี้ยทำให้รู้สึกว่าเออมันมันแตกต่างไปมันแบบมีอะไรที่แบบดูจริงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนานอยู่ค่ะแต่งครึ่งวันถ่ายสามชั่วโมงอะไรอย่างนี้คือ คือเราเคยเห็นนักแสดงคนอื่นเนาะเวลามาถ่ายละครเขาจะมีเออใส่วิกไปหล่อหน้าหรือว่าไอ้นู่นนี่นั่นพอเรามาทำเองเรื่องเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างที่คนอื่นเขาทำอะค่ะเราได้ทำหมดเลยค่ะ ทั้งใส่วิกทั้งนั่งหล่อหน้าสามสี่ชั่วโมงทาผิวลงผิวที่ตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้นะเราไม่รู้ว่าผู้กำกับเขาจะตัดออกมาเป็นยังไงแต่เรามีความรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยผีมันไม่ได้มาแบบว่าโฉงฉางปุ้งหรือว่า jump scare อะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะแบบ เหมือนเหมือน concept ของมันเลยคือมันจะ มันจะ สั่นประสาทอะมันจะตามหลอนไปเรื่อยๆมันจะมันไม่ออกไม่ปรากฏตัวแต่คุณจะรู้สึกได้ว่าดิฉันอยู่นะคะอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะฉายจริงสิบแปดมกรานี้นะคะก็ลองไปดูค่ะคือเราไม่ใช่ผีธรรมดาค่ะเราเป็นปีศาจเราไม่ใช่ผีเรายังไม่ตายนะคะเรามีชีวิตอยู่
แทรกซึม
กับสิ่งที่เราเป็นและเราก็รอคุณจะไปดูสิ่งที่เราเป็น เออเราอาจจะไม่ได้หลอกหลอนแบบผีทั่วๆไป อย่าเออคือว่าอาจจะได้จะได้เจออะไรบางสิ่งบางอย่างเราไม่หลอกแต่เราจะหลอนคุณค่ะ
น่าดูมาก เราไม่ได้เป็นผีค่ะ ไม่ต้องกลัว
เอาเหรอ
เพราะเป็นปีศาจ
นึกกลัว acting เนี่ยหม่อมหม่อม
รอคุณไปบ้าน รอคุณไปดูเรานะฮะ
โอ้ ได้เลยค่ะ
อ่ะรอเลยคุณผู้ชมสำหรับภาพยนตร์เรื่องหม่อมนะฮะจะเข้าโรงวันไหนเดี๋ยวรายการของเราอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน
ค่ะ ว่าแล้วเราไปพักผ่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะ อ่ะ